สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันนะครับวันนี้เรามาพบกันนะครับในวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็มีหนึ่งตัวที่น่าสนใจมาฝากกันหน้าคลิปเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับท่านไหนหาที่เชียร์ฟุตบอลนะครับที่เชื่อถือได้ดูแลกันตลอด ทั้งวันนะครับก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนี้นะครับผม ตัวเลือกผมวันนี้ครับไปที่เกมลีกเอิงฝรั่งเศสนะนิสเจอกับโอแซนะครับนิสเกมล่าสุดเพิ่งจะสะดุดแพ้มานะครับเป็นการแพ้คาบ้านเป็นครั้งแรกของซีซั่นนี้ด้วยนะครับผมต้องโอลิมปิกลียงนะศูนย์ประตูต่อสองก่อนหน้านั้นเนี่ยเก็บชัยมาสี่เกมติดเลยนะครับผม แล้วก็เคยแพ้แพ้ต่อโอแซด้วยนะในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับผม ส่วนฝั่งของโอแซนะครับของคริสตอฟเปริซิเยนะครับก็ช่วงหลังถือว่าฟอร์มดีขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากที่ชนะสองจากสามเกมหลังสุดนะครับรวมไปถึงเกมเยือนสองเกมหลังก็ไม่แพ้นะครับมีชนะแลงส์กับเสมอแบรดนะครับผม ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับผมก็วันนี้ครับในเรื่องของสภาพทีมนะฮะทางด้านของนิชจะมีเจ็บไปประมาณ สี่ห้า รายนะครับโดยตัวหลักในแนวรุกก็ยังเป็นกาเอตองลาบ็อกนะครับศูนย์หน้าตัวขยันของทีมนะฮะที่คอยลุ้นประตูให้กับทีมส่วนโอแซเนี่ยจะเป็น playmaker ตัวยืมจากบอลมัดนั่นก็คือฮาเมดตาโอเร่เกมที่แล้วก็เพิ่งจะทำประตูให้กับทีมได้ด้วยนะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยเขาให้ทางฝั่งของอ่านิชเจ้าถิ่นเนี่ยต้องชนะหนึ่งประตูเพื่อ เชียร์ต่อนะครับผมผมว่าเกมนิชน่าจะดีกว่าแต่ว่าโอกาสขาดไม่เยอะนะครับมีโอกาสที่จะชนะประตูเดียวหรือเสมอมากกว่านะครับดังนั้นคู่นี้ผมชอบทีมเยือนโอแซครับคิดว่ามุมเสมอค่อนข้างเปิดทีเดียวนะครับคู่นี้ขอเชียร์ทีมเยือนโอแซครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวัน ศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับตัวเดียวโดดที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกเซกุนด้าของสเปนนะครับเป็นคู่ของเลอัลโอเบโดนะครับพบกับเอลเช่นะครับซึ่งโอเบโดเองห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองเกมล่าสุดของโอเบโดนะครับเป็นเกมที่บุกไปแพ้มิรันเดสศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ขณะที่ทางด้านเอลเช่เองห้านัดหลังสุดก็แพ้นัดเดียวนะครับเป็นการชนะสามและก็เสมอหนึ่งเกมล่าสุดของเอลเช่เป็นเกมลีกนะครับชนะ กาเตลอนนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับโดยอันดับของโอเบโดเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับหกนะครับเล่นสามสิบนัดมีห้าสิบแต้มขณะที่เอลเช่อยู่อันดับสามครับเล่นสามสิบนัดมีอยู่ห้าสิบสามแต้มทั้งคู่ กำลังลุ้นเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติครับเกมนี้ สู้กันเต็มที่ เต็มที่แน่นอนนะครับเกมค่อนข้างเบียดออกได้ทั้งสามหน้าแต่ผมยังชอบ เอลเช่มากกว่าครับดูว่าจะไม่แพ้ครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่เอลเช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมองเซนทุกท่านนะครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นที่ศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับ เกมคู่ระหว่างบริสตอลซิตี้เปิดบ้านพบกับนอริชซิตี้นะครับ ลงสนามเวลา สามนาฬิกาตรง ซึ่งทางเจ้าถิ่นบริสตอลซิตี้ สามสิบเจ็ด นัดมี ห้าสิบสี่ คะแนนครับ ขณะที่นอริช สามสิบเจ็ด นัดมี สี่สิบเก้า คะแนนนะครับ ก็ยังลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟได้อยู่นะครับห้าเกมที่ผ่านมานะครับบริสตอลซิตี้ชนะ สอง แล้วก็เสมอ สาม ส่วนทางนอริชเองชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับสถิติการเจอกันคู่นี้นัดแรกเนี่ยเป็นทางบริสตอลซิตี้บุกชนะนอริชได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ โจทย์ในวันนี้นะครับก็ให้เจ้าบ้านบริสตอลซิตี้นะครับเหนือกว่าคือต้องชนะครับ ก็ยังมองว่าลุ้นได้นะครับ แม้ว่านอริชทีมเยือนจะเป็นทีมที่มาตรฐานสูงนะครับ แต่ว่าบริสตอลเองชั่วโมงนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงครับ ในบ้านแข็งแกร่งแถมพวกเขาก็กำลังลุ้นทำอันดับอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะเบียดได้นะครับ คู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นบริสตอลซิตี้ครับ
สวัสดีครับ เจอกันในวันนี้ครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นเกาโชเซอร์อาอิตาลีครับ เจนัวเจอกับเลเช่ เจนัวก่อนเตะรั้งอันดับ สิบสอง ครับ ยี่สิบแปด นัด สามสิบสอง แต้ม ขณะที่เลเช่อันดับ สิบหก ครับ ยี่สิบแปด นัด ยี่สิบห้า คะแนน เตะเท่ากันแต้มห่างกันประมาณหนึ่งเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นของเจนัวต้องบอกว่าตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชรวมๆแล้วกระเตื้องขึ้นครับ ห้า เกมหลังเสมอ สาม ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง อาจจะชนะยากหน่อย แต่ก็ออกเสมอเยอะแพ้ยากนะครับ ส่วนทางฝั่งเลเช่ ห้า เกมหลังนี่แพ้ไป สาม เสมอไป สอง สะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลย ฉะนั้นภาพรวมเจนัวดีกว่ามาก และยังดีกว่าเรื่องตัวนักเตะด้วย เอาจริงแล้วถ้าเทียบกัน สิบเอ็ด คนตัวจริงเนี่ยนะฮะ เจนัวก็มีขุมกำลังที่ดูมีอะไรมากกว่า เฉกเช่นเดียวกับการเล่นในถิ่นก็ยิ่งได้เปรียบครับ ผมมองว่าในภาพรวมๆแล้วยังไงเจนัวมีทีเด็ดกว่าแน่นอนนะฮะ กับสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าโอกาสรอดตกชั้นมีที่จะอยู่รอดมากกว่าจะไม่รอดนะครับ ทางฝั่งเลเช่เองเนี่ยในทางกลับกันต้องพยายามเร่งเครื่อง ผมว่าลำบากที่จะทำสำเร็จครับ ขอมองไปที่เจนัวแล้วกันครับว่าจะทำได้ดีนะครับ มองที่เจนัวครับ และนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับ มีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีครับ